สวัสดีครับสวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับทางพักยก 77 นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับ3คู่ที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับเริ่มที่คู่แรกครับในเวลา 2:00 ตรงครับให้เชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดลอนดอนสเตเดียมนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลสำหรับเกมนี้นะครับทีมอย่างเวสต์แฮมครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีมากครับเพราะว่า4นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไป3เสมอไป1ไม่แพ้กับใครเลยนะครับเล่นในบ้านนะครับที่ลอนดอนสเตเดียมช่วงหลังนี้ถือว่าผลงานดีสุดๆนะครับไว้เนื้อเชื่อใจได้6เกมหลังสุดครับชนะคู่แข่งไป4เสมอ2แล้วก็ไม่แพ้กับใครนะครับฟอร์มดีสุดๆครับวันนี้นะครับนักเตะตัวหลักๆจะนำทัพโดยแดนนี่อิงนะครับนักเตะอย่างพวกจารอดโบเว่นนะครับซาอิดเบนรามา รวมไปถึงลูคัสปาเกต้านะครับก็จะเป็นนักเตะแกนหลักแหละครับวันนี้เปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลซึ่งถือผลงานช่วงหลังก็ร้อนแรงสุดๆนะครับวันนี้ก็ต้องการ3แต้มด้วยนะครับในการลุ้นจบ top four อยู่นะครับสำหรับทีมอย่างนิวคาสเซิลนะครับก็ชนะคู่แข่งมา3เกมรวดครับเกมล่าสุดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็สามารถชนะทีมอย่างแมนยูไนเต็ดได้2-0นะครับก็เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับของนิวคาสเซิลนำทัพโดยแซงแม็กซิแมงนะครับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับบรูโน่กิลมาไรนะครับคีแรนทิปเปียจะเป็นแกนหลักแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ดีกับดีมาเจอกันนะครับเกมนี้ก็ถือว่ามีโอกาสสูงเลยครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอและถ้าเกิดย้อนกลับไปดูสถิติ head to head ย้อนหลังนะครับปรากฏว่า3เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับทีมอย่างเวสต์แฮมไม่แพ้กับนิวคาสเซิลเลยนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าทีมอย่างเวสต์แฮมเองก็ต้องการ3แต้มนะครับในการลุ้นหนีตายอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็เกมนี้เล่นในบ้านฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็ถือว่าเหนียวแน่นด้วยดังนั้นเกมนี้เชื่อว่าเวสต์แฮมเล่นในบ้านจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วมีโอกาสลุ้นหนึ่งหน้า3แต้มได้ครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็เป็นศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับให้เชียร์ทีมอย่างฟิออร์ไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเครโมเนเซ่สำหรับทีมอย่างฟิออร์นะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ดีมากๆชนะคู่แข่งรวดมา9เกมติดต่อกันนะครับฟอร์มกำลังสดแบบสุดๆ5เกมหลังสุดในการออกไปเยือนนะครับก็สามารถชนะคู่แข่งรวด5นัดเลยนะครับผลงานกำลังดีมากตัวหลักวันนี้นะครับนำทัพโดยอาตูคาบราวนะครับอีโคเน่นะครับโบนาเวนตูล่าคุมเกมแดนกลางวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเครโมเนเซ่ซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีนะครับ4เกมหลังสุดในการลงเล่นเสมอคู่แข่งไป1และก็แพ้ไปถึง3เกมด้วยกันนะครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็ถือว่าไม่ดีเลยครับทีมอย่างเครโมเนเซ่และก็คู่นี้นะครับสถิติ head to head ย้อนหลังนะครับลองย้อนไปดูนะครับ5เกมหลังสุดที่เจอกันปรากฏว่าฟิออร์ชนะไปถึง4เกมแล้วก็เสมอไปอีก1เกมนะครับดังนั้นเกมนี้ก็ถือว่าฟิออเรนติน่าดูจากฟอร์มโดยรวมตอนนี้นะครับถือว่าดูดีกว่า head to head ก็ดีกว่าครับดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมอย่างฟิออร์ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลา 02:10 น.นะครับฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างลียงไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างน็องสำหรับเกมคู่นี้นะครับโอลิมปิกลียงผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากครับไม่แพ้ใครมา6นัดติดต่อกันนะครับแล้วก็เกมล่าสุดสามารถบุกไปชนะทีมอย่างเปเชได้ถึงปาร์คเดอแปลง1-0นะครับในเกมลีกเอิงเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกำลังมั่นใจนะครับวันนี้นะครับตัวหลักๆนำทัพโดยอเล็กซองเดลากาเซตนะครับรยานเชอร์คีนะครับโกลองแตงโตริโซนะครับอามินซาแล้วก็เกมรับนำทัพโดยนักเตะอย่างเดยันลอฟเรนครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างน็องซึ่ง4นัดหลังสุดในการลงเล่นไม่ค่อยดีเลยครับเสมอไป2และก็แพ้ไป2ครับแล้วก็ผลงานในบ้านครับ5เกมหลังสุดของน้องชนะคู่แข่งที่เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์โอลิมปิกลียงไปได้เลยนะครับเอาละครับ3ทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับไล่มานะครับคู่แรกเชียร์ทีมอย่างเวสต์แฮมครับคู่ที่2เชียร์ฟิออร์แล้วก็คู่ปิดท้ายครับเฟรนช์ครับให้เชียร์ทีมอย่างโอลิมปิกลียงไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ